นายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดงาน Digital Government Summit 2025 เพื่อประกาศนโยบายขับเคลื่อนประเทศไทยสู่รัฐบาลดิจิทัล ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายด้านการบริหารภาครัฐการปฏิรูปกฎหมายของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะโดยนายภราดรนะคะก็ระบุว่ารัฐบาลดิจิทัลคือการออกแบบอนาคตของประเทศไทยเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้สามารถเข้าถึงบริการได้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยไม่ต้องใช้เอกสารซ้ำซ้อนและไม่ต้องเสียเวลาเดินทางค่ะรวมถึงการยกระดับ Open Government เพื่อความโปร่งใสให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลตรวจสอบการทำงานของภาครัฐได้นะคะทั้งนี้รัฐบาลเร่งเดินหน้านโยบายสำคัญ3เรื่องที่จะเปลี่ยนโฉมการบริการภาครัฐอย่างเป็นรูปธรรมนะคะได้แก่ 1. พัฒนาแอปพลิเคชันทางรัฐให้เป็นทางรัฐ Super App ที่รวมทุกบริการของภาครัฐไว้ที่เดียวค่ะ 2. ให้ข้อมูลครั้งเดียวจบไม่ต้องกรอกข้อมูลเดิมซ้ำๆเมื่อติดต่อหน่วยงานรัฐนะคะและ 3 ค่ะยกระดับความปลอดภัยทางไซเบอร์ด้วยนโยบาย Government Cloud เพื่อปกป้องข้อมูลของประชาชนให้ดีที่สุดเชื่อว่านอกจากจะเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนแล้วยังสร้างความเชื่อมั่นและทลายกำแพงระหว่างรัฐกับประชาชนได้อีกด้วยค่ะ